ชายตกจากอาคารกักตัวโควิดในซอยเพชรบุรี สามสิบเอ็ด เสียชีวิต ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกตัญญูได้รับแจ้งมีคนตกจากที่สูงจากอาคารสถานที่กักตัวโควิด สิบเก้า ในซอยเพชรบุรี สามสิบเอ็ด พื้นที่พญาไทถนนเพชรบุรี ทั้งนี้พบว่าชายรายดังกล่าวได้ใช้เก้าอี้ไม้ในห้องพักทุบกระจกหน้าต่างแตกก่อนจะกระโดดลงมาเสียชีวิต เบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเป็นชายไทยอายุ สามสิบแปด ปี เพิ่งเดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้ ส่วนสาเหตุนั้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวน